เกี่ยวหญ้ามามื้อเช้านี่ล่ะจ้า นี่ไปเกี่ยวแต่เช้ามาให้เพิ่นนี่กิน ให้อีเป๋นี่แหละกิน เพราะว่าอีเป๋เพิ่นท้องเลยเอามาไว้ค่ะ จักเดือนหน้านี่เพิ่นก็สิออกลูกแล้ว เดี๋ยวมาให้เพิ่นกินแหน่ เพราะเพิ่นมีแรง จ้า เป๋เหลนี่แหละ เอาให้เป๋เหลกินก่อน นมก็ยังบ่ทันไขแรง มากินเลยลูกกินเลย เพิ่นกินอยู่นี่แหละ เอามาให้กินพอหอมบ่ได้อันนี้เล็มหญ้าหญ้ายากให้มันอยู่ในเรือน ให้รถให้มันกิน ในรถเลยให้มันกินเอาอยู่ในรถ วางในพื้นมันขี้ใส่เหี่ยวใส่เราก็บ่ได้กินเอา กินแล้วก็นอนเด้อเป๋เด้อเป๋ แล้วก็นอนลูก นี่ล่ะจ้า งัวแม่เป๋งัวแม่เป๋ โตะบางหนึ่งก็มาไลฟ์สดทางพุ่นมา อืม หญ้าแถวนี้ก็พอได้กินได้อยู่ดอก กินกันบ่ไว้ในรถมันก็สะ สะสายยายย่างเลย อืม เสียบุยๆเลย อืม เออ กินเอาจั่งซั้นตั่ว จั่งซั้นจั่งอิ่ม มื้อแลงเกี่ยวให้ใหม่ เดี๋ยวมาแต่ขายลอตเตอรี่มื้อแลงเกี่ยวให้ใหม่อีหล่า อีหล่าคำแพง อีหล่าคำแพง อืม ปาเป๊เป๊ ปาเป๊เป๊ แพงคำแพง อืม กินกินกิน นี่ เออ วางหน้าวางนี่แถวนี้ก็มีหญ้าอยู่เดะนี่ เพิ่นก็บ่ค่อยเล็ม เพิ่นเห็นเหี่ยวใส่ย่างใส่ เพิ่นก็บ่ค่อยกิน บ่ค่อยกินหญ้า ท้องใหญ่แล้วแต่ผอม บ่ได้ดูแลรักษาเอาผอม ก็ว่าเป็นแม่ลูกอ่อนนี่ล่ะสิซื้อหัวอาหารให้กิน หัวอาหารก็ได้มาอยู่ดอกบ่ทันได้ให้กิน ให้กินหญ้าไปก่อน เป๋เอ้ยเป๋เป๋ ข่อยบ่ได้ไปมื้อนี้ข่อยไปอสม มื้อนี้บ่ได้ไปขายลอตเตอรี่ไปขายอสมมื้อนี้ ไปขายอยู่งานเลี้ยง กินโต๊ะจีนซะหน่อยนะวันนี้ นี่แหละค่ะ คลิปไม่เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผานี่เด้อจ้าเด้อกดติดตามนำแหน่เด้อค่ะเด้อ พอได้ มีคนติดตามเพิ่มขึ้นแหน่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็คือสิลงคลิปส่ำนี้เนาะค่ะสวัสดีจ้า